ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาขยายพันธุ์โพนะครับเพื่อสร้างเป็นบอนไซนะครับ ต้นโพเป็นไม้ที่เราคว้านแผลไว้เฉยๆก็รากก็ติดนะครับก็เดินนะครับ จากนั้นให้เรานำเลื่อยมาเลื่อยนะครับ เพื่อ นำไปผ่าขยายโคนนะครับ จะได้จัดรากให้ไม้เขาโคนใหญ่รากสวยนะครับ สำหรับสายที่ชอบในการสร้างโพบอนไซก็วิธีนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องเปลืองขุยมะพร้าวนะครับ จากนั้นให้เราผ่า แล้วก็ นี่ครับผ่าทั้งสองด้านสี่ด้านแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับผ่า เพื่อเราจะถ่างให้ เขาอ้านะครับให้โคนเขาอ้า โคนเขาจะได้ใหญ่ จะผ่าเป็นสี่ด้านนะครับ โพเป็นไม้ที่ คว้านแผลไว้เฉยๆก็ติดนะครับ พวกไม้รากอากาศก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เราไม่ต้องไปใช้ขุยมะพร้าวตอนนะครับเพราะว่าเปลืองสิ้นเปลืองโดยเปล่านะครับ จากนั้นให้เรานำไม้ลูกชิ้นมาเสียบ เพื่อถ่างให้เขาอ้านะครับโคนเขาจะได้ใหญ่ ค่อยๆดันไม้ขึ้น ถ่างไว้ทั้งสองข้างนะครับ เวลาเขาติดดีแล้วรากเขาเดินดีรากเขาใหญ่เราค่อย เอามีดไปผ่าอีกรอบนะครับ ผ่าดันขึ้นแล้วก็เอาไม้เสียบดันขึ้นไปอีกเพื่อขยายโคนให้เขาใหญ่ทีนี้เขาจะเป็นไม้ที่รากสวยโคนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่สวยจากนั้นให้เราเอาไปชำนะครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม